สวัสดีพี่น้อง FC สู่คู่สู่คน เซียนฮานอยทั้งหลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 16 พารวย Channel นะพี่น้องเด้อ มื้อนี้โอ้ย คือเป็นจังซี่น้อ มื้อนี้ เป็นโดนแล้วเนาะ เป็น 10 20 มื้อมาแล้ว บ่เคยมีจักตีจักเตีย <laughs> มื้อนี้จังได๋จังมาล่มเอาคักๆ เลยพี่น้องเอ้ย เฉพาะกิจเคยเป็นแชมป์เป็นแชมป์มาล่ม มาล่ม ล่ม ล่มต่อกันมาสามน้อยเลยพี่น้อง เฉพาะกิจก็บ่ถือกับว่าบ่ล่มลง มันเข้าตัวสำรองก็ถือว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพี่น้องบ่เข้ามาอยู่แล้ว ตัวสำรองตัวกัน บ่เป็นท่าพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ ผิดพลาด ผิดพลาด มาได้อยู่น้องหลา VIP พี่ ได้อยู่ VIP น้องหลาพี่ มื้อนั้นหลุดเมิด ฮานอย วันที่ 3 บ่เป็นท่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่ 3 หลุดสามเลย มื้ออื่นเอาใหม่พี่น้อง แก้มือใหม่ ขออภัยหลายๆ ผิดพลาด ผิดพลาด คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นหวยคำนวณคือว่านั่นล่ะ ว่ามันคำนวณได้คักแล้วคนหลุดอยู่ มื้อนี้ก็มาแก้มือใหม่มื้ออื่นพี่น้อง วันที่ 4 แก้มือพร้อมลาวพัฒนาเลยเฮามื้ออื่น เอาหลายๆ เอากู้ขึ้นมามื้ออื่นนี่ล่ะ ตั้งท่ากู้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้คันผู้ใดเข้าสี่น้อยก็สิไคอยู่ คันผู้ใดเข้าสองน้อยก็หยุดก็บ่เป็นหยังดอกว่า ก็มื้ออื่นก็แก้ใหม่ ผู้บ่ไปนำหลายก็มี ผู้นำน้อยเดียวก็สองน้อยก็หยุดก็มี เอาว่ากันใหม่พี่น้อง ทบทวนให้เบิ่ง มื้อวันที่ 3 มื้อนี้ล่ะ ฮานอยเฉพาะกิจก็ 63 65 67 วิ่ง 63 กลมเด่น 63 รอง 67 ได้เจ็ดอยู่พี่น้อง ได้ตัวรอง ถือว่าบ่ได้ดอก พิเศษก็ 42 20 90 12 วิ่ง 42 กลมเด่น 42 รอง 12 หลุด ปกติก็ 97 8 8 98 67 69 วิ่ง 97 วิ่ง 97 วิ่ง 97 แล้วก็ กลมเด่น 97 ก็หลุดพี่น้อง คือมื้อนี้มันเลขออกเป่าหลายโพดเนาะพี่น้อง มันเลยไปบ่ได้ เลขเป่าออก เลขออกเบิ้ลหลายโพด มันก็เลยหลุดพี่น้อง เป็นนำเบิ้ลนี่ล่ะ เลขมันบ่ได้จับเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ เอาใหม่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็ว่ากันใหม่ แก้มือได้อยู่ดอกมื้ออื่น จั่งกู้เนาะพี่น้องเนาะ บ่กล้าขาดโดนดอก ใครอยู่มันบ่ขาดหมด ขาดสามรายการ สามน้อย เอาว่ากันใหม่พี่น้อง เอามาเบิ่งมาชมเด้อ มาเชียร์มาแชร์กัน อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันไปเด้อ เบิ่งกันซะกัน เบิ่งนำกันไปซะกัน ตลอดเวลา 10 กว่ามื้อ 10 กว่ารอบ 10 กว่ามื้อมานี่ หัวแต่สิมีมื้อนี้ล่ะพี่น้อง ซุมื้อก็ได้เข้าสี่ลาวได้ห้าเด้งหกเด้งอยู่ สิเข้าสี่น้อยห้าเด้งหกเด้งอยู่พี่น้อง เอามาว่ากันใหม่ วันที่ 4 สิงหา เอาใหม่แก้มือเนาะพี่น้อง แก้มือ ขอโทษ ขอโทษ 4 สิงหาคม จับคู่เลย มื้ออื่นก็รวยขึ้นดอกพี่น้อง 93 93 29 29 32 32 32 38 38 วิ่ง วิ่ง 93 วิ่ง 93 วิ่ง 93 กลมเด่น 93 แก้มือพี่น้อง แก้มือ จั่งใด๋มาหลุดคักกระดอกกระเดี่ย เอาใหม่พี่น้องเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ พิเศษ พิเศษ จับคู่ 85 85 87 87 เขียนบ่งาม เมจิกหัวนี่พี่น้อง หัวเมจิกใหญ่ หัวบ่แหลม 87 96 เขียนบ่งาม เทิงปู่ก็เขียนหนังสือบ่งามนำ บัดไปกันใหญ่เลย 96 89 89 วิ่ง วิ่ง 85 มาจ่อกันคักแท้ เอ้า จ่อก็จ่อ 85 วิ่ง กลมเด่น 85 เน้น 85 รอง 89 ปกติ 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 จับคู่ 93 93 29 29 29 97 97 69 69 วิ่ง 93 วิ่ง 93 กลมเด่น 93 กลมเด่น 93 วิ่ง 93 รอง 69 VIP VIP เนี่ยโกหน้าให้เนาะ แต่ VIP บ่โกหน้าให้ โอ้ย พอแฮงเลยพี่น้องเอ้ย VIP โกหน้าหลวงพ่อไว้ VIP โอ้ สิมาเขียนหยังตัวนี้ ตัวนี้บ่แม่น VIP จับคู่ ไปเขียนตัวมันออกแล้ว 93 93 34 34 72 72 72 92 92 วิ่ง สับล่างผิดพี่น้อง <laughs> สับล่างผิด วิ่ง พี่ตัวเก่งมัน 92 พี่ว่ามัน 93 พี่น้อง 92 พี่เขียนผิดหน้าผิดหลังว่ะ โอ้ยเนาะ เลขหลุดได้สาม ได้น้อยเดียว มื้อเดียว เขียนหลงหน้าหลงหลังเลยพี่น้องเอ้ย คิดนำเลข คิดนำเอฟซี ว่าเอฟซีสิสูญเสียอยู่เนาะ เอฟซีเนาะ ขอโทษเด้อ เอฟซีเด้อ บ่มีคำหยังแก้ตัวดอก มีแต่คำขอโทษ 93 คำแก้ตัวบ่มี เอฟซี เอ้ย เพราะว่ามันคำนวณบ่ออกแล้ว มีแต่คำขอโทษ คำแก้ตัวบ่มี คำขอโทษอย่างเดียว ปู่ขุน มื้ออื่นก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 4 เอาเต็มๆ เลย ปู่ขุน เอาไปเป็น บ่ให้หลุดเลยเที่ยวนี้เนาะ ปีหนึ่งเอาเต็มๆ เลย หลุดมื้อเดียวบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ให้อภัยแหน่เด้อ รับคำขอโทษปู่นะ เอ้า มาเบิ่ง มาเบิ่ง เข้ามาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าหนีจากกัน ฮานอยวันที่ 4 แล้วพี่น้อง แก้มือให้วันที่ 3 ฮานอยวันที่ 4 สิงหาคม 66 เฉพาะกิจ จับคู่ 93 29 32 38 วิ่ง 93 กลมเด่น 93 รอง 38 พิเศษ 85 87 96 วิ่ง 85 กลมเด่น 85 รอง 89 ปกติ 93 29 97 วิ่ง 93 กลมเด่น 93 รอง 69 VIP 93 34 72 92 วิ่ง 92 กลมเด่น 92 รอง 93 เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอพี่น้อง มื้ออื่นแก้มือ มื้อนี้บ่เป็นท่าแล้วมื้อนี้เนาะ เอาน้อยเดียว เป็นเดือน 2 เดือนมาแล้ว หัวแต่สิมีนี่ล่ะพี่น้อง นี่มันหลายเดือนแล้ว หัวแต่สิมีเข้าน้อยเดียวนี่ ว่าจำได้ว่ามันหัวแต่สิมีนี่ล่ะ ขออภัยหลายๆ ขอโทษ บ่มีคำแก้ตัวเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่คำขอโทษจากปู่ เพราะว่ามันหลุดไปแล้ว สิไปแก้ตัวหม่องใด มันแก้บ่ได้เนาะ มีแต่แก้มือ มื้ออื่น คำแก้ตัวบ่มี แก้มือมื้ออื่น คำแก้ตัวก็คือคำว่าขอโทษ เอาพี่น้องเอฟซีผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ อย่าทิ้งอย่าปากันเด้อ เบิ่งกันอีกต่อไป หัวแต่มีมื้อเดียวนี่ละ ตะกี้ก็ได้มาตลอดอยู่ดอก มันได้มาหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยัง มื้อเดียว มื้อเดียว ขอแก้มือมื้ออื่น พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนผู้เข้ามาติดตาม แก้มือได้มื้ออื่นน่ะ ร่ำๆ รวยๆ กันเด้อ เฮงๆ ปังๆ กันมื้ออื่น อย่าเจ็บอย่าจน อย่าคิดหลาย กลับขึ้นมาแก้มือได้มื้ออื่น ให้เอฟซีสุผู้สุคนอยู่สุขสบาย นอนหลับฝันดีเด้อเอฟซีเด้อ พ้อกันใหม่มื้ออื่น สวัสดี